พระปิดตามหาอุดหยุดกระสุน สายเหนียวแห่งเมืองขอนแก่น ตำนานเสือหัวขาด หลวงพ่อไฉน ฉันทสาโร วัดสังฆปรีดี อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น เจ้าตำรับวิชาเสือหัวขาดอันลือชื่อ หนึ่งเดียวในเมืองไทย มีประสบการณ์ในเรื่องมหาอุดหยุดกระสุนและคมมีด อยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาดปลอดภัย ใครที่เคยไปวัดสังฆปรีดี เคยไปกราบหลวงพ่อไฉนน่าจะทราบดีว่า หลวงพ่อไฉนท่านเป็นของแท้ ใครที่อยากจะรับวัตถุมงคลจากมือหลวงพ่อ จะต้องลองก่อน เวลาที่หลวงพ่อท่านยื่นวัตถุมงคลให้ ท่านจะให้เราว่าพระคาถาตาม แล้วในขณะที่เรากำลังเผลออยู่ ท่านจะเอามีดโกนเฉือนคอเราทันที หลวงพ่อไฉนท่านเคยบอกว่า ถ้าของมันดีจริง มันต้องลองได้ ถ้าลองไม่ได้ แสดงว่ามันไม่ดีจริง ท่านไหนที่อยากจะรับวัตถุมงคลจากมือหลวงพ่อไฉน อยากพิสูจน์ของจริง ให้ไปแต่เช้านะครับ เพราะหลวงพ่อไฉนท่านจะอยู่รับลูกศิษย์แค่ช่วงเช้าเท่านั้น หากท่านไหนไม่กล้าไปรับจากมือหลวงพ่อไฉน หรือไม่สะดวกไม่มีเวลา ผมยินดีเป็นสะพานบุญให้ครับ พระปิดตาหลังเสือหัวขาด หลวงพ่อไฉน ฉันทสาโร วัดสังฆปรีดี อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง เพื่อถมที่ดินหน้าวัดสังฆปรีดี พระปิดตาชุดนี้ หลังปลุกเสกเสร็จหลวงพ่อไฉนท่านได้กล่าวว่า เทวดารักษาเยอะจะเด่นในทางมหาลาภและมากด้วยเมตตามหานิยม ส่วนด้านหลังจะส่งเสริมคุณในทางแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี ผู้ที่บูชาสามารถตั้งจิตอธิษฐานขอได้ ปลุกเสกในโบสถ์มหาอุดวัดสังฆปรีดี ในวันที่ 22 มีนาคม โดยหลวงพ่อไฉนท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสก พร้อมคณะสงฆ์วัดสังฆปรีดี มวลสารต่างๆ ที่ถูกบรรจุในพระปิดตาเสือหัวขาดรุ่นแรกนี้ ได้ทำอย่างพิถีพิถัน โดยหลวงพ่อไฉนท่านได้คัดสรรรวบรวมมวลสารด้วยองค์ท่านเอง เพราะเป็นพระเนื้อผงในรอบหลายปี จึงคัดเอามวลสารมหามงคล และรวบรวมมวลสารที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนได้เก็บสะสมมาไว้ ออกมาให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ใช้จริงๆ พระปิดตารุ่นนี้จึงเป็นพระปิดตาที่ดีนอกและดีใน และที่สำคัญวัตถุมงคลของวัดหลวงพ่อไฉนนั้น วัดสร้างเอง เงินเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์ ไม่มีผู้อื่นผู้ใดมาแอบอ้างจัดสร้างวัตถุมงคล ฉะนั้นแล้วทุกท่านสบายใจได้เลยครับ พระปิดตาหลังเสือหัวขาดรุ่นแรก ปี พ.ศ.
2568 ผมได้มาแบ่งปันทุกท่านในวันนี้ จะเป็นเนื้อช็อกโกแลตสร้างน้อย 10,000 องค์ ทุกองค์จะมีจีวรหลวงพ่อไฉนแปะอยู่ด้านหน้าองค์พระ ด้านหลังจะเป็นหนังเสือ และมีโค้ดมีเลข number ทุกองค์ครับ ร่วมบุญเช่าบูชาองค์ละ 350 บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 3 องค์ 1,000 บาทจัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ ห้อยพระสมเด็จหลวงปู่แพ้ว และแขวนพระปิดตาหลวงพ่อไฉน สุดยอดวัตถุมงคลสายเหนียวคงกระพันชาตรี สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามนะครับกับ channel รีวิวพระนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่วัดสังฆปรีดี อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นวัดของหลวงพ่อไฉนนะหลายท่านทราบดีครับ หลวงพ่อไฉนสายเหนียวแห่งเมืองขอนแก่นนะครับตำนานเสือหัวขาดนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่นี่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะนำพาทุกท่านเข้าไปนะฮะกราบนมัสการหลวงพ่อไฉนแล้วก็เดี๋ยวเยี่ยมชมวัดนะครับ วันนี้จะพามาดูวัตถุมงคลด้วยนะครับ ทุกท่านก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่า วันนี้ผมจะได้วัตถุมงคลรุ่นไหนของหลวงพ่อไฉนนะติดไม้ติดมือกลับไปฝากนะครับ PPFC ทุกท่านนะของช่องตูมตามรีวิวพระนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตอนนี้นะทางวัด ได้ข่าวว่ากำลังก่อสร้างนะครับ หลายอย่างเลยนะครับ นี่คือ บรรยากาศของวัดนะบริเวณโดยรอบนะก็ร่มรื่นดีนะครับ ก็อยู่ในเขตชุมชนนะฮะนี่บรรยากาศนะด้านหน้านู้นนั่นจะเป็นนะมีพญานาคสองตนนะไม่ทราบว่าเป็นกำลังก่อสร้างอะไรอยู่นะครับ ทางขวามือก็นะเห็นกำลังมีการก่อสร้างกันอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตจอดรถสักครู่ แล้วเดี๋ยวนำพาทุกท่านเข้าไปเดินดูบรรยากาศภายในวัดนะเผื่อมีบุญวาสนามีโอกาสได้เข้าไปกราบหลวงพ่อไฉนด้วยนะครับ
ในกลุ่มน่าจะ200กว่าเกือบ300เนี่ยที่ผมไปดู
อ๋อ อันนี้เขาเรียกสีผึ้งเนาะ
ครับ
สมิงยางตันมีไหมสมิงยางตัน สมิงยางตันมีไหมเอานี่แหละ
อันนี้เป็นน้ำหอมนะจ๊ะ
ใช่ครับน้ำหอมค้าขาย
อ๋อ เป็นน้ำหอม
เท่าไหร่คะ
สมิงยางตัน
เท่าไหร่ก็คะ
400
อ๋อโอ้
นี่คือพร้อมเลี่ยมให้พร้อมบูชาเลยเนาะ
ครับ
ปลุกเสกแล้วเนาะค่ะ
ถ้าเป็นรูป
ไว้แล้วเนาะ
ถ้าเป็นรูปหลวงปู่นี่รุ่นนี้ยังไง
อันนี้เจ้าสัวครับ
เนี่ยทองแดงหลังเสือหัวขาด
สอตัวที่หนึ่ง
หลวงปู่ออกมาให้ได้กราบช่วงไหนครับ
มีแต่ช่วงเช้าครับ เข้ามา
ช่วงเช้า อ๋อ
7 โมงครึ่ง
7 โมงครึ่ง
8 โมง ฉันเขาแล้ว 8 โมง
เอาให้มาล่อก่อนแม่นเลย
อ๋อ
ล่อกัน
ครับ
ไปเอาน้ำไปต้อง
รุ่นนี้ก็งามนี่ รุ่นนี้ รุ่นนี้ก็งามนี่
ถ่ายรูปไว้
มันมีหลายรุ่น ต้องเอารุ่นไหนไปใส่ เราเก็บจะเปิดเลยเท่าใดก็ 3,000 3,000 เราเก็บปูน อาจารย์ปู ผู้เจ้าได้ลงมาเกิด
เก็บ
แต่ปี 53 54 พุ้นนั่น
ปี 53
อยู่วัด
มวลสารนี่บ่ต้องพูดถึงเลย มวลสารนี่หลวงปู่ดู หลวงพ่อนี่มีหลวงปู่ดูพร้อมเด้ มวลสารเด้หลวงพ่อเกษม
ครับ หลวงพ่อเกษม
หลาย
ลำปางเหรอ
แม่นแม่นแม่น แม่น
นี่ครับ หน้าเพจกลุ่มมันจะเป็นแบบนี้ เป็นออกว่าสลาม
วัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน
มาละผม เฮาต้องเบิ่งดีๆ เด้
มันหลายกลุ่มเด้
บางเทื่อถือไปถือตัวบางทีนี่ผมก็ถือนี่
โอ้
พระนี่แหละ พระตัวพระนี่แหละ เออ ว่าเอาเงินไปซื้อสีทาโบสถ์ ผมก็โอนไปให้ โอนไปให้ ปึ๊บปึ๊บ มาส่งพระให้ผม ทีนี้มันมีสายเขียว
โอ้
เฮาต้องเบิ่งดีๆ
มันต้องเบิ่งดีนะ มันหลายอย่างนะ มิจฉาชีพก็หลาย
วัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน
บางเทื่อเขามาถ่ายภาพที่นี่นะ เอาไปขายกันนี่
ลุงแต่ว่าบ่ต้องเขา
ครับ
มีส่งไหนมันมีผ้า
สมาชิก 79,000
นั่นแหละ
กลุ่มหลักเด้ มันสิมีกลุ่มย่อยอีกหลายนะ
ถ้ารุ่นผมก็ไปซื้อบวกมา ผมก็บ่ได้
วาระต่อไปนี่เป็นวาระอีหยัง วาระต่อไป
กฐิน
กฐินเนาะ
ครับ แม่น
ต่อจากผ้าป่าอะไรเป็นกฐินเนาะทีนี้
ผ้าป่าบ่เนี่ย
เออ เป็น
ผ้าป่า
แม่นบ่จ้า
เป็นผ้าป่า
ครับ แม่นนั่นน่ะ ทักผมไปก็ได้
ส่งสติ๊กเกอร์
ลองเอาไปใส่
เดี๋ยว
อันนี้หนูบูชา
บูชา บูชาเพิ่น เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว
ลองเอาไปใส่เบิ่ง
ครับ ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
ให้ 500
ครับ ตรงนี้จะเป็นศาลพ่อปู่นาคราชนะครับ นี่เป็น ใครที่เข้ามาวัดหลวงพ่อไฉนก็เข้ามากราบสักการะได้นะครับ หลวงปู่นะฮะ หลวงปู่ไฉนท่านอาพาธนะครับ ท่านผ่าตัดกระดูกนะ ท่านอาจจะไม่ได้ออกมารับญาติโยมนะ ท่านก็จะ ใครที่อยากจะมากราบหลวงปู่นะครับ ต้องมาแต่เช้าหน่อยนะ ใครอยากจะมากราบหลวงปู่ไฉนต้องมาสักนะครับ ไม่ควรเกิน 7-8 โมงนะครับ มาตอนที่หลวงปู่ไฉนนะครับ ท่าน นะฉันเช้านะครับ ต้องมาให้ทันฉันเช้า เพราะว่าท่านฉันข้าวนะครั้งเดียวนะครับ นะแล้วพอท่านฉันข้าวเสร็จนะท่านก็จะขึ้นไปฉันยาบนกุฏินะครับ แล้วก็ท่านก็อาจจะไม่ได้ลงมาอีกนะช่วงบ่ายนะครับ เพราะว่าใครที่อยากจะมากราบหลวงปู่นะหลวงปู่ไฉนนะครับ ก็ต้องมาแต่เช้าหน่อยนะครับ อันนี้เป็นพระอุโบสถนะที่กำลังก่อสร้างอยู่นะพระอุโบสถนะครับ นี่นะครับ เป็นพระอุโบสถนะครับ นี่นะครับ พระอุโบสถที่มีองค์พญานาคราชนะซ้ายขวานะครับนะอู้นู่นเขาทำเป็นเห็นไหมฮะเป็นองค์พญานาคราชเลื้อยรอบเลยนะฮะนะสวยงามนะครับนี่นะบรรยากาศบริเวณโดยรอบวัดนะครับ สวยงามมากนะครับดู บรรยากาศร่มรื่นนะครับนี่เป็นเหมือนอุทยานนคราชนะครับ สร้างทานบารมีกำลังก่อสร้างอยู่เหมือนกันนะครับใครที่นะอยากจะได้นะครับ อยากจะบูชานะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะวันนี้ผมมีติดไม้ติดมือจากวัดนะฮะวันนี้นะครับผมได้รับความเมตตาจากทางพี่ที่เป็นนะกรรมการวัดนะครับ อยากจะพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในของนะฮะพระอุโบสถนะครับ เป็นพระอุโบสถนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะถือเป็นโอกาสที่ดีนะที่เราจะได้เข้าชมนะซึ่งปกติแล้วนะทางวัดไม่อนุญาตให้เข้าชมนะครับ ก็นะเป็นโอกาสที่ดีนะที่เราได้รับความเมตตาครับนี่คือนะเป็นที่แรกนะครับ ที่เราได้มีโอกาสเข้ามาครับ อุโบสถของวัดสังฆปรีดีครับนี่ครับ มีอักขระยันต์ครับ สวยมาก นี่นะครับอุโบสถคือบรรยากาศข้างในนี่คือเย็นนะร่มเย็นนะครับนี่บรรยากาศดีมากนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยครับ สุสานทุ่งมนครับ ก็เป็นองค์พญานาคราชครับ ด้านหลังก็จะมีอักขระยันต์นะมียันต์ตะกร้อมีอักขระยันต์เยอะแยะนะครับ มียันต์พญาเสือหัวขาดนะครับ นะวันนี้เรา ถือเป็นเกียรติอันสูงสุดนะที่เราได้รับความเมตตาจาก ทาง คณะกรรมการวัดนะให้โอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชม ในพระอุโบสถนะครับนี่นะ ใครที่อยากจะ เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ ก็ สามารถสอบถามผมได้นะครับ